ต่ำต่ำต่ำน้ำก้นเสียงสร้าง
แม่นบ่
แต่ว่าผู้ใดเป็นคนจุดบัดนี้ความหมาย
พอยี
ไปน้ำกัน
พอยีพ่นต่ำก่อนพอยีพ่นจุด
จุดแล้วมันไปหามันก็เติดไปหาย่ายนั่นตัวบัด
โอ้ยมันสิไปจังใดแล้ว
ยายนี่ไปตันทางสร้าง แม่โลดเสียแม่นี่กันบ่ตันทางมันบ่เป็นหยังกันเฮาอยู่ไกลมันก็บ่แล่นใส่ดอกคนตำทางตันมัน
แต่ว่าไปใกล้ๆประมาณนี้เพิ่นนั่น
สร้างมันมาสิเฮาอยู่ทางมันคนตำทาง
ได้กินนี่
อีกอย่าง
ตันทาง
คนหันเห็นสร้างแล้ว
แล่นนำทาง
คนแล้ว
แต่คนบ่เห็น แต่คนบ่เห็น
เออคนนี่บ่เห็นสร้าง
เออ
สร้างมั่งเลยแหละ
หาเฮ็ดอย่างเดียวติ
ต้นบกก็อยู่จังซี่เนาะอันนี้ก็ทาง
เป็นผู้ยิ่งบ่ครับ
กระโตก
ผู้หญิงยายขายหางงัวขนาดบ้านนาแสงขนาด
มี
บ้านนาแสง
สามต้น
เราขายหางงัวเนื้องัวเนื้อหยังถุงละ50 บาทนี่นะ
อ๋อไทยบ้านนาแสงอายุหลายปานใดครับ
ห่วย50
50กว่าแล้วเด้สิเข้า60แล้วนั่น
ห้วยเล่ารุ่นเดียว
นั่นน่ะ
น้องยี่กองปีนึง
บ่
52 53ไปได้
อืม
เนสเลนสีชมพูเรา
นี่เราก็มายืนเฝ้าอยู่นี่
คนกรีดยางอยู่
ซุมนายมา
ก่อนนี่ได้ยินแต่โอ้
ซุมหมวดนายหมวดอนุรักษ์กับพอ
หลังคู
ขึ้นไป
ช่วงนี้พ่อไปเขายังบอกว่าย้ายสร้างห้องเด้อบางตีหาเจ้าระวังเด้อเขาโทรนำ
เออ
กรีดแล้วว่ะโอ้ยเพิ่นก็แตกลาดถำโคกมาเลย
มันเลยไปกรีดจังซั่นเนาะมันเลย
เพิ่น
ตืมเนาะจากที่มันเตะจังซั่นแล้วมันตกใจ
เพิ่นเหยียบบ่
ทางแฟนปานนั้น
เตะมุนหมด
เตะมุนหมดเลย
เตะเกิดโทรลงมา
มันบ่ได้หกได้ทางยาง
บ่ได้หก
คนมุนหมดเลย
มันบ่ได้หกได้
ยักษ์นะเกิดโทรลงมาเห็นศพแล้วว่าเละเบิดว่าซั่น
จะเหยียบจะเตะจะเหยียบเตะ
อืม
เตะกิ้งไปกิ้งมายันมุนหมดคน
โอ้
เตะแล้วก็เหยียบ
บ่เห็นสภาพเป็นคนละ
อีพ่อนี่พ่อใหญ่นั่นกำลังเกิดผ้าอนุรักษ์ผ้ากู้ภัย
บ่
โอ้
เห็นแล้วบัดนี้
กับผู้ใหญ่บ้าน
ไปเห็นสร้างบ่บัด
จ้างที่เอาได้บ่สร้างสองคนนั่นที่ลูกสาวเราเห็นสร้างแล้วเหรอแล่นหนี
เออ
แล้วเหรอแล่นมาทั้งทำโคกพี่
เออ
สร้างเต็มอยู่หั่น
โอ้
ไม่ใช่น้อยหั่นน่ะเดี๋ยวนี้สร้างน่ะเต็มอยู่
ฟังเสียงปืน
เอาจะเอาได้บ่บัด
มันเป่ามันบ่ครับ
ว่าอะไรยิ่งปืนคู่ที
ห่วยเอาโซฟไอ้โพดนี่เนาะ
น้องน้องก็เบื่อพ่อกัน
สร้างเอาโซฟไอ้โพดโซฟสร้างนี่ยิงปืนเป็น10คุณได้คนมีปืนถือยิงอ้อมไปเลย
โอ้ เหตุเกิดประมาณตีใดครับตีห้าบ่
ห่วยมันห้อง
ประมาณตีห้านี่แหละ
ตีห้านี่ข่อยว่า
ตีห้าครึ่งเนาะ
ตอนที่มันห้องมันมียางอยู่นี่
พอตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งเนาะ
พี่อยู่พี่แต่พอ
เป็นผู้ยิ่งครับ
ตีห้าครึ่ง
ตีห้านี่ละคนมันแจ้งแล้ว
แล้วว่าตีห้าครึ่งบ่ลุงนี่เว้า
แม่นตีห้าครึ่ง
แม่นตีห้าสิแจ้งแล้วเนาะมันห้องก็ได้ยินเธอเดียวเขา
เพราะว่าออกมามัน6 โมงกว่า
รถจะไปแล้วสร้างห้อง
โอ้ยสวยแล้วสันตีห้าครึ่งแม่
ตีห้าครึ่ง
สวนยางก็แน่
อืม
สร้างห้องมันห้อยกันล่ะจะเบิ่งห้อยซ้ำนี่แหละเพิ่นนำหมูขึ้นมาหั่น
อืม
โอ้ยน้องว่า
เมื่อวานนี่ว่าแม่นบ่คือมื้อก่อนเออ
นี่แหละ นำหมูขึ้นมา
สร้างห้อง
ยามเช้าว่าแม่นบ่
ยามเช้า
เออ
เนาะว่า
7 โมง
เออ7 โมง
ขึ้นน้ำ
บันไดลงเร็วไป
นี่เด้อหมูป่าอยู่บ่ได้กินดอก
ซุ่มขึ้นไปไหม
พวกนี้อยู่หมองนี้บ่พวกนี้
หมู่บ้านมันเต็มอยู่นี่บอกว่าไอ้อิ๋วสร้างเต็มอยู่ดงหวยก้อนเด้อเจ้ากรีดยางระวังออกมาหาเจ้าเด้อหมู่บ้านยัง
นี่
ถ้าเจ้าปีเท่าบ่ได้กินเห็ดบ่
อยู่ห้วยก้อนเมื่อวานนี่
นี่ตำ
นี่นะ
นี่ข่อยจะกรีดยางอยู่นี่
โอ้
มันนี่มันกี่คืนมือขึ้น
ครับ
อันยุคหวยแต่ผ้าลืมมีดนะหญิงยุคกับโต๊ะข้างเลย
โอ้เห็ดก็บ่ได้ครับพี่น้อง
ไปน้ำทางหัวจะพาเรื่องมีดไปซัก
ยุคกับโต๊ะซะอันมอง
เห็ดก็บ่ได้
คุณแม่ข้างโคกคุณแม่
ไปซ้ายมือ
แม่นอยู่ป่าเปล่า
สร้างเหยียบคนตายครับพี่น้อง
เต็มนึงน่าเกิด
ก็คือตอนนี้
มึงโทษเขาเครื่องน่าเกิด
เจ้าหน้าที่อนุรักษ์กับทีมงานนะครับ ผู้นำครับขึ้นไปเอาศพอยู่ครับพี่น้องย่างขึ้นไปหมองนี้ครับ
เขาเจ้ามี
อันนี้ไปตานนกเขียนเนาะ
น้ำกันขนาด
ตอนนี้สร้าง
เต็มเลย
สร้างเต็มเลยครับเพิ่นลุ่มศพเนาะเพิ่นเฝ้าศพครับพี่น้องสร้างเพิ่นเฝ้าศพครับพี่น้องเพิ่นบ่ยอมเนาะกู้ภัยขึ้นไปบ่อ๋อตอนนี้สร้างเฝ้าศพบ่โอ้
อันพอยังคนลงมาลงยา
เออ
แล้วลงไปจะขึ้นมาแล้วว่า มันแลนจะขึ้นมาขิงหิน
เออ
ตู่แลนอยู่ตามสร้างเต็มอยู่คนเดียว
ไกลบ่ขึ้นไปนี่จากนี่ประมาณจักโล
ประมาณติสิประมาณ4หรือ5
อยู่หม่องใดพี่กัด
อยู่กับโต๊ะกลางดงเลย
ดงเอียงเขาเอิ้น
ห้วยทำโคก
ห้วยน้ำโค้ง
ห้วยทำโคก
ห้วยทำโค้ง
ห้วยทำโคก
พี่กัดห้วยทำโค้งครับพี่น้องเราขึ้นไปสองคนกับลูกสาวเนาะลูกสาวรอดเนาะแลนหนีท่าน
สาวโลก
แสดงว่ามันบ่ได้มาตัวเดียว
สร้างเบิดฝูง
สร้างหมดฝูงเลยอู้พี่น้องเอ้ย
คนบ่เห็นสร้าง
ครับเหตุเกิดตี 5:30เนาะเฮ็ดกับบ่ได้เด้เนาะผมก็ขึ้นไป
ผู้ข่อยขึ้นไปหอดโคกนี่ยินเสียงกระเจ้าห้องข่อยปีนลงมา
โอ้ฝ่าวลงมาเลยอืมเสียใจครับพี่น้องบ่อยากให้เกิดเลยครับ มาหาอยู่หากินเนี่ยโอ้แทนที่จะได้
บ่คือดอกปี
ครับเนาะบ่คือเลยเนาะแมนมันเหตุเกิด <laughs> ช่วงหาเห็ดพอดีครับพี่น้องเห็ดกับพ่อในออกครับปานในดอก มาหลายคนเลย
น้ำมนต์จะโทรบอกนัดเขามาแล่น้ำกลไปได้ไว
แสดงว่าพวกแขนเอียงขานี่ก็บ่เป็นรูปเป็นทรงแล้ว
มุนเบิด
มุนหมด
ลูกสาวเราไห้ไห้ห้องเอาซุ่มน่ะเกิดลัดเอาซุ่มเกิด
ครับ
เกิดว่ามันไห้มันห้อง
เราปีนต้นไม้บ่ลูกสาวเพิ่นหรือแลน
แลน
แลนอย่างเดียวเลย
แลนอย่างเดียว
โอ้
แล้วแล้วมันทันได้ลงอวด
อืม
ย่างสั่งเทั้งหวายอ้วนแล้วไง
โอ้
มันสิไปแลนผู้เฒ่า
คนอ้วนแม่นบ่
แม่นเบาหวานความดันด้วย
โอ้ยเนาะ
อ้วน
ไม่ใหญ่เอ้ย
ผู้ใหญ่
จะโตนเนาะ
คนหนัก80โลน่ะมันสิแลนได้อยู่เจ้าว่าคนใหญ่
ลูกสาวแลนอย่างเดียวเลย
ลูกสาว
ตายตายอันบัดนี้แหละ
ลูกสาวเรามันซ้ำคน
อืม
เก่งเอ้ยมึงอย่าไปเอาปลาเห็ดแม่เด้อหวยแต่พัน
ป๊าดเราคือมาแต่เช้าเด้อ
เราขึ้น4 ทุ่ม
ป๊าดเราบ่ย้านหวะ
จักผู้ข่อยก็เงือด
เออ
เราเก่งค่ะบ่แต่ว่าข่อยเจ้าทินข่อยยัง
เออเนาะ
บ่เก่งข่อยบ่ขึ้น
แม่น
มาจังไดอยู่นี่เขายังเอาศพบ่ทันได้สร้างเต็มนึงน่ะ
สร้างเต็มอยู่ครับ
มาจังได๋กูข่อยอยู่ตามนกเขียนตั้งแต่กูข่อยลงมาตั้งเสียงเขาเจ้าต่ำสร้าง
เออ
กูข่อยบ่ได้ฮ้อนเหตุกูข่อยก็ขึ้นไป ไปตามพวกผู้ชายบ้านแล้วหัวแล้วว่าสร้าง
เพิ่นมาหลายคนบ่
มาหลายอยู่เด้
หมูมาหลายคน ลงไปหมดไป
พ่อศพแล้วแต่ว่าเอาศพบ่ทันได้
อืม
สร้างเฝ้า
เจอศพแล้วครับ ทีมงานที่ขึ้นไปเจอศพแล้วนะครับ เอาศพว่าท่านใดนะครับ สร้างหลายเนาะ
ก็โอเคแม่นะ
สร้างก็จะเฝ้าศพครับพี่น้อง สร้างเป็นฝูงเนาะว่าแม่นโตเดียวเลย
แล้วเกิดมาเบิดแล้วคนหั่น
คนหมดแล้ว
โอ้ยเกิดขึ้นไปก็จุ่มพญานั่นแล้วก็อนุรักษ์
อืม
ขึ้นไปกับหัวหน้าอนุรักษ์หัวหน้าลือไปน้ำกันห้าหกคนแล้วก็ผัวเล่าแล้วก็ไทบ้านเล่าสองคนบ่แมนอีน้อยๆบ่ได้มาเรามากับลูกสาวใหญ่เรา
อืม อ๋อ
เรามากับลูกสาวใหญ่เราซ้ำเหี่ยวนี่ล่ะ
ปีไก่นี่ไปเล่นปั่น
อีแต่ว่านั่งตีหาเครื่องเขาเจ้าว่าเสียงไม่ยิ่งกรีด
เราสิมักไปไป
เขาเจ้าก็แล่นแตกกันเลยซุ่มผู้ชายหั่นเขาเจ้าว่าสร้างไหลสร้างเหยียบคนมาสั่นเขาเจ้าก็มาต่ำผู้ข่อยทางขึ้นผู้ข่อยก็โหลงน้ำเขาเจ้าเลย
อ๋อ พากันบ่ได้เหตุลงมาเลย
เอ้ยลงมาเลย
ตั้งแต่ดอนก็
บักแต่ก็โทษนะหมู่ก็โทษนะแล้วเกิดว่าเห็น เออ เห็นศพแล้วแต่เอายังบ่ได้
ศพเละหมดเนาะบ่เป็นทรงครับ แต่ว่าเห็นเฮานี่ ทีมงานที่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปเอานี่เห็นละ กู้ภัยก็ขึ้นไปละ
ปีนาก็ได้ขึ้นไปตาเรียนกับลูกชาย
กู้ภัยไปว่า
ไปที่หลัง ไปมีคนมาครับผู้ใดพาขึ้นไป
อยู่แหละเด็กหลานอยู่เฮียนนี่แหละ
อ๋อ
ขึ้นไป
มีปืนมีอย่างอยู่บ่อ๋อต้องมีปืนเนาะ
แม่บ่ปืนคู่บ่ออก
อืม
คันได้ขาคนแล้วก็เฝ้าศพอยู่หั่น
โอ้
บ่หนีเด้
บ่หนีเล่นบ่ครับ
มีตัวสิฝังหั่นแหละ
โอ้
คันคาตายแล้วคันคือบ่มีใครเฮาไปเอาบ่มีคนไปเอาคือฝังเอง
โอ้ฝังเองเลย
แม่นสิฝังเองเลย
บ่ให้เห็นเลย
บ่
โอ้
เฮาไปจังซี่เฮาต้องไปยิงปืนยิงคู
โอ้
จุดประทัดคู
โอ้
เห็นบ่ตายอยู่โศกสร้าง3 ปีคือหลัง
อืม
กำลังสิลากศพไปถม
โอ้
มีเกิดมีพ่อใหญ่นั่นมีพ่อใหญ่หลองแล้วก็ไอ้น้องก็เจ้าสองคนขึ้นไปเอา
ที่ขึ้นไปเอา
สิขึ้นไปเอาตะเว้นพ่อขาบผู้นี่เขาเจ้ามาต้องหาน้ำ
ครับ
วันนี้มาฮอดกันพอดีสร้างยืนอยู่กลางถนน
โอ้
คน
มันลัดไว้เลย
ไปน้ำกันสามคน
อืม
แลนแตกกัน
โอ้
วันนี้มันแลนน้ำผู้เดียว
โอ้
สร้าง
น่ะสีข่อยโบกน่ะสีสอนไปเบิ่งว่าสร้างเหยียบเบี้ยหางงัวข่อย
เห็น6 โมงอยู่นี่
ช้างเหยียบคนหาเห็ดครับพี่น้อง รออัปเดตครับ ทีมงานผู้นำกับทีมงานเจ้าหน้าที่เนาะกำลังขึ้นไปเอาครับพี่น้องนะครับ นี่ทีมงานหาเห็ดเนาะ เหตุเกิดตี 5 ครึ่งครับพี่น้อง